คลิปกระติกว่ายน้ำถูกลบออกจากไอจีแล้ว จากกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดานักแสดงสาวชื่อดัง ซึ่งเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากที่นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม เข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมและทำการตรวจสอบร่างกาย พร้อมมีการตรวจ DNA ในการใช้ประกอบสำนวนคดี โดยทางด้านของกระติกมีสีหน้าที่เรียบเฉยไม่ตอบคำถามใดๆของสื่อมวลชน ก่อนที่นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอนายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตเข้าพบพนักงานสอบสวนเช่นกัน กระทั่งช่วงค่ำหลังจากมีการให้ปากคำทางด้านของปอโรเบิร์ตและกระติกได้มีการเตรียมพวงมาลัยมาขอขมาแม่และพี่ชายต่อหน้าสื่อมวลชน โดยแม่ไม่รับพวงมาลัยของกระติกพร้อมกับกล่าวต่อว่ากระติกที่ดูแลแตงโมไม่ดีและไม่ติดต่อหลังเกิดเหตุไม่รู้ว่าปิดบังอะไรไว้แม้กระติกจะกล่าวว่าขอโทษและพยายามชี้แจงถึงสาเหตุแต่ยิ่งทำให้นางพนิดาแม่ของแตงโมมีอารมณ์โมโหก่อนกล่าวตัดบทว่าตนเองให้อภัยปอกับโรเบิร์ตแต่ยังไม่ให้อภัยกระติกจนกว่าคดีจะสิ้นสุดและพิสูจน์ได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของโมส่วนเพื่อนอีก2คนตนไม่รู้จักเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่วงหนึ่งของการกล่าวขอโทษของกระติกแม่ได้ถามว่าทำไมไม่ช่วยโมซึ่งกระติกบอกว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่แต่ไม่ทันข้ามคืนคนในโลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพจากอินสตาแกรมของกระติกซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่กระติกพาลูกสาวไปว่ายน้ำอย่างคล่องแคล่วทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากก่อนที่จะพบว่าคลิปดังกล่าวถูกลบออกจากอินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ล่าสุดแม่ของแตงโมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าแม่โมโหมากมันโกหกเรื่องว่ายน้ำไม่เก่งแต่มันว่ายน้ำเป็นปลาเลยและที่นั่งเถียงเมื่อคืนก็นิสัยไม่ดีอยู่บ้านหรือเวลาเจอกันก็ทำเป็นนอบน้อมอ่อนโยนพูดจากับแม่นอบน้อมมากไหว้ตลอดแต่พฤติกรรมนั่งเถียงและก้าวร้าวแบบนี้ไม่เคยเห็นเวลาไปร่วมงานหรือไปออกงานรายการด้วยกันเขาก็จะนั่งอยู่ของเขาไม่มีมาเจาะแจ๊ชวนคุยกับแม่